นะครับนะครับซุปเปอร์เซียนั่นคือว่าเขาผ่านกฎทุกอย่างมาแล้วนะครับเขากำลังสะสมเหรียญนะเพื่อจะขอรับพินนะครับ ซึ่งเมชาก็บอกแล้วว่ากำลังงมเหรียญอยู่นะครับเพื่อนๆนะคะคือการไปเราก็ไปดูหนังดูอะไรเมชานะครับ เพื่อนเราก็จะได้เหรียญไปครบร้อยเหรียญไวๆนะครับหนึ่งร้อยเหรียญก็ประมาณ สามพัน กว่าบาทเมืองไทยเนาะถ้าผม ไม่โง่จัด <laughs> หนึ่งเหรียญดอลลาร์ก็ หนึ่งดอลลาร์ก็สามสิบกว่าเหรียญเมืองไทยเนาะ นี่ใช่ บ้านรองไปค่ะโอเคนะครับซุปเปอร์เซียนะครับเดี๋ยวคุณออกไปหาพิมพ์คำว่าเมชาอมรรัตน์นะครับเพราะว่าเขาเอาบ้านรองไปหาคุณนะครับคุณไปหาบ้านใหญ่เขาได้เลยนะครับจะเป็นผู้หญิงนะครับทำเกี่ยวกับ ตัดเย็บเสื้อผ้านะครับซึ่งนางก็จะมี หลายๆคลิปหลายๆแนวนะครับมีคลิปชมของฝากมีคลิปไปวิ่งที่สวนหลวง วงเวียนใหญ่อะไรของนางด้วยนะนะครับซุปเซียไปหาเลยครับพิมพ์เข้าไปนะครับเมชามอนรัตก็จะขึ้นนะครับไปเลยนะครับไม่ต้องห่วงโตเตไม่ต้องห่วงฉัน ผมบอกเลยครับไม่ต้องห่วงผมนะครับเพราะบ้านซุปเปอร์เซียยังบ้านเล็กอยู่นะครับ ไปเลยครับไปหาเมชามอนรัตครับ ไปบ้านลอง บ้านลงไปกันนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยจะได้เวลาลงหรือยัง โอ้สิบห้านาฬิกา เจ็ดนาทีไหม โบกมือลานะครับบ้านลงนะครับ เดี๋ยวผมดูเวลาแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆเด้ออันนี้ชั่วโมงกว่านะครับ ห้านาฬิกา สามนาทีสุดท้ายนะครับเพื่อนๆนะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับขอบคุณตั้งแต่ท่านที่เข้ามาตั้งแต่ ชั่วโมงแรกนะครับจนชั่วโมงสุดท้ายนะครับท่านไหนที่กำลังทำงานอยู่ขอคุณมีความสุขในการทำงานนะครับท่านไหนที่กำลังเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยนะครับครับสำหรับเพื่อนๆที่มาหาผมก็ขอให้คุณพระคุ้มครองนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครนะครับกินไม่รู้จักหมดอดไม่รู้จักเป็นนะครับขอให้คุณร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีสาธุสาธุสาธุนะครับเดี๋ยวผมก็จะขอตัวลงแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับเมย์ที่ยังอยู่กับผมนะครับ นะครับขอบคุณมากๆนะครับเมย์นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ถ้าการไลฟ์สดครั้งนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับจริงๆแล้ววันนี้ผมจะ มากินมะม่วงนะครับนี่ชั่วโมงแรกก็กินไปแล้วนะ ครับนี่นะครับ ไม่อยากจะโชว์เพื่อนๆนะกลัวเพื่อนๆน้ำลายไหลนะครับนี่มีพริก มีน้ำจิ้มรสเด็ดมีมะม่วงนะครับสดๆด้วยนะครับ ซุปเปอร์เซียก็ซุปเปอร์เซียไปหามีดีไซน์เอมีชามอนรัตเลยนะครับเดี๋ยวพี่โตเต๋จะลงแล้วนะครับมีซุปเปอร์เซียนะครับ ช่วงที่เดินทางกลับมาบริษัทก็มีเวลาก็ไปหา เมชามอนรัตเลยนะครับเพราะว่าเมชาเข้าบ้านเล็กมานะครับ นะครับซุปเปอร์เซียนะครับฝากเลยนะครับเดี๋ยวกลับมาถึงบริษัทก็ให้โตเต๋ดูด้วยนะครับว่าบ้านเมชามอนรัตขึ้นสีดำหรือยังนะครับ นี่คือการบ้านนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่แวะเวียนมาบ้านโตเต๋มาให้กำลังใจโตเต๋นะครับ วันนี้โตเต๋ขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายนะเพื่อนๆนะ ซุปเปอร์เซียครับพี่โตเต๋โอเคนะครับบ๊ายบายนะครับซุปเปอร์เซียเดินทางปลอดภัยนะครับ